สวัสดีครับ พบกับสรุปภาวะตลาดหุ้นไทย ประจำวันพุธที่ 11 สิงหาคม 2564 กันนะครับ วันนี้นะครับ SET Index ก็ปิดตลาดไปที่ 1,532.71 จุด ลดลงไป 9.91 จุด หรือว่าติดลบไป 0.64% มูลค่าการซื้อขายวันนี้ก็ 99,000 ล้านบาทเศษๆก็เกือบๆ 100,000 ล้านบาท โดยการเคลื่อนไหวของดัชนีในวันนี้ก็เป็นการปรับลดลงตลอดทั้งวันเลยนะครับ ก็ส่วนหนึ่งมาจากเรื่องของการขายทำกำไรหลังจากที่ตลาดนั้นขึ้นกันมาติดต่อกัน 2 วันทำการ แล้วก็ยังมีเรื่องของการขายลดความเสี่ยงเนื่องจากว่าวันพรุ่งนี้ก็เป็นวันหยุดด้วย นอกจากนี้ก็ยังมีแรงกดดันมาจากจำนวนผู้ติดเชื้อรายใหม่ในประเทศวันนี้ก็ทะลุ 20,000 รายอีกวันหนึ่ง วันนี้อยู่ที่ 21,000 กับอีก 38 ราย ส่วนทางด้านของตลาดหุ้นในภูมิภาคเอเชียวันนี้ส่วนใหญ่ก็เป็นการปรับตัวลดลง โดยทางด้านของนักลงทุนนั้นก็ยังคงกังวลเรื่องของการแพร่ระบาดไวรัสโควิดสายพันธุ์เดลต้าซึ่งก็ระบาดรุนแรงในหลายๆประเทศในภูมิภาคนี้ โดยกลุ่มที่ปรับขึ้นได้แรงในวันนี้ก็คือกลุ่ม ICT ส่วนกลุ่มที่ปรับลงแรงในวันนี้ก็คือ กลุ่มพลังงาน การเงิน ขนส่ง ค้าปลีก อาหาร และก็กลุ่มธนาคาร โดยหุ้นที่มี Impact ต่อตลาดเชิงบวกในวันนี้ ก็มีทางด้านของ InTouch บวกขึ้นมาถึง 10.61% ทางด้านของผู้บริหารของ GULF นั้นก็ระบุว่ามีแผนที่จะซื้อหุ้น InTouch เพิ่มเติมขึ้นมาอีก แต่ว่าจะถือหุ้นไม่เกิน 50% ของจำนวนหุ้นที่จดทะเบียนทั้งหมด แล้วก็นอกจากนี้เนี่ยยังมีการเตรียมศึกษาเพื่อที่จะเพิ่มนโยบายการจ่ายเงินปันผลของ InTouch จาก 75% เป็น 100% ด้วย ซึ่งตรงนี้ก็เลยเป็นปัจจัยหนุนทำให้ราคาหุ้น InTouch วันนี้พุ่งขึ้นมาแรง ทางด้านของ STA ราคาหุ้นบวกขึ้นมา 7.84% หลังจากที่มีการประกาศกำไรไตรมาส 2 ปี 64 นั้นเพิ่มขึ้นถึง 360% year on year ก็มาจากยอดขายยางธรรมชาติเติบโตดี ส่วนทางด้านของ SDC วันนี้ก็ยังคงแรงบวกขึ้นมาอีก 7.89% ซึ่งก็ยังคงเป็นกระแสเก็งกำไรของคนดังแล้วก็นามสกุลใหญ่เข้าถือหุ้น แต่ว่างบไตรมาส 2 ปี 64 ที่ประกาศออกมานั้น ก็ยังขาดทุนสุทธิและก็เพิ่มขึ้น year on year ส่วนทางด้านของ SKN วันนี้บวกขึ้นมา 6.54% โดยประกาศกำไรไตรมาส 2 ปี 64 นั้นเพิ่มขึ้นถึง 175% year on year ส่วนทางด้านของ IT City วันนี้บวกขึ้นมาถึง 25.51% ก็กำไรไตรมาส 2 ปี 64 นั้นเพิ่มขึ้น 38% year on year ทางด้านของ MCOT วันนี้ราคาหุ้นบวกขึ้นมา 7.41% ก็รายงานกำไรไตรมาส 2 ปี 64 พลิกมามีกำไร เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อนนี้ที่ขาดทุน ส่วนทางด้านของมาโก้บวกขึ้นมา 4.92% ก็มาจากกำไรไตรมาส 2 ปี 64 นี้เพิ่มขึ้น 40% year on year ทางด้านหุ้นที่มี Impact ต่อตลาดเชิงลบในวันนี้ ก็มีทางด้านของ MTC วันนี้ราคาหุ้นลงไป 5% โดยกำไรไตรมาส 2 ปี 64 นั้นต่ำกว่าที่คาดการณ์กันเอาไว้ เพราะว่าค่าใช้จ่ายในการขายและก็บริหาร รวมทั้งรายได้ค่าธรรมเนียมมีการลดลงมา ส่วนทางด้านของสวัสดิ์วันนี้ราคาหุ้นติดลบไป 4.51% ซึ่งก็ได้รับ sentiment เชิงลบจาก MTC ตามไปด้วย ทางด้านของ BJC วันนี้ราคาหุ้นลงไป 3.68% ก็รายงานกำไรไตรมาส 2 ปี 64 นั้นต่ำกว่าที่คาดการณ์กันเอาไว้ จากค่าใช้จ่าย SG&A ที่สูงขึ้น ทางด้านของติดล้อวันนี้ราคาหุ้นลงไป 3.90% ก็ทางด้านของนักวิเคราะห์นั้นมองว่ายังมีความเสี่ยงจากการที่ทางด้านของธนาคารแห่งประเทศไทยนั้นอาจจะมีโอกาสลดเพดานอัตราดอกเบี้ยลงมาอีก ทางด้านของ JMT วันนี้ราคาหุ้นลงไป 5.75% ซึ่งกำไรไตรมาส 2 ปี 64 ที่มีการประกาศออกมานั้นโต 2% Q on Q แต่ว่าโตถึง 27% Year on Year ซึ่งก็เป็นไปตามที่ตลาดคาดการณ์กันเอาไว้ ส่วน JMart ราคาหุ้นลงไป 9.19% กำไรไตรมาส 2 ปี 64 นั้นโต 28% year on year ซิงเกอร์ราคาหุ้นลงไป 4.71% กำไรไตรมาส 2 ปี 64 โต 30% Q on Q แล้วก็ 59% year on year ทำสถิติสูงสุดใหม่ ซึ่งหุ้นในกลุ่ม JMart ทั้งหลายเหล่านี้ก็ถือว่างบนั้นมีการเติบโตได้ค่อนข้างดีทั้ง year on year แล้วก็ Q on Q แต่ว่าก็ถูก Sell on Fact กันออกมาราคาหุ้นทั้ง 3 หุ้นนี้ก็เลยปรับลงค่อนข้างแรง ส่วนทางด้านของ Asian C วันนี้ราคาหุ้นลงไป 10.95% ก็ถูก Sell on Fact ออกมาเช่นกันหลังจากที่รายงานงบไตรมาส 2 ปี 64 นั้น กำไรเติบโตได้ 37% Q on Q แต่ลดลงไป 2% year on year ทางด้านของ SGP ราคาหุ้นลงไป 5.13% ก็ถูก Sell on Fact ออกมาเช่นกันหลังจากที่กำไรไตรมาส 2 ปี 64 นี้ โต 800% year on year ส่วนทางด้านของ PM วันนี้ราคาหุ้น ลงไปฟลอร์ ติดลบไป 29.86% หลังจากที่รายงานกำไรไตรมาส 2 ปี 64 นั้นลดลงไป 60% year on year แล้วก็ลดลงไป 71% Q on Q นอกจากนี้ยังมีการประกาศจำหน่ายหุ้นที่ซื้อคืนมาก่อนหน้านี้ อีกด้วยซึ่งก็เป็นเหตุผลหลักๆทั้ง2ประเด็นที่ทำให้ราคาหุ้น PM ในวันนี้ปรับลงแรงมาก และนี่ก็คือสรุปภาวะตลาดหุ้นไทยประจำวันนี้ พบกันใหม่ในวันถัดไปสวัสดีครับ